สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลในวันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสที่ สามสิบ นะครับ มิถุนายนขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอยู่กับเรา และขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะพระคำที่เราได้อ่านในหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ฟิลิสเตียได้คืนหีบของพระเจ้ากลับมา แล้วพระเจ้าเริ่มต้นที่จะใช้ผู้เผยวจนะซามูเอลเข้ามาทำหน้าที่ นะครับนำชนชาติอิสราเอล แล้ว เนื่องจากอิสราเอลอยู่ภายใต้การ ทำไมครับปกครอง ของฟิลิสเตียข่มเหงเขาอย่างหนัก แล้วพระคัมภีร์บอกว่าเขาเองก็ร้องทุกข์ เนื่องจาก นะครับ ความทุกข์ที่เขาได้รับจากการจากจากฟิลิสเตีย ดังนั้น เป็นช่วงจังหวะนั้นเองที่พระเจ้าใช้ซามูเอล แนะนำเขา สิ่งที่ซามูเอลแนะนำเขานั้นก็คือให้เขากลับมาหาพระยาเวห์ด้วยสุดใจในข้อที่สาม เพราะการแก้ปัญหา เราต้องแก้ปัญหาอย่างตรงจุด เวลาคนมีความทุกข์ คนอยู่ในความทุกข์เราต้องหาว่า เอ่ออะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเอง ทำไมครับ พบกับความทุกข์นั้น เป็นความบาปหรือเปล่าเป็นเพราะเขาเองไม่ได้ใช้ชีวิตกับพระเจ้าอย่างถูกต้องหรือเปล่า นะหรือเป็นเพราะ ปัญหาเรื่องอะไร เราต้องรู้จัก ค้นหาสาเหตุแล้ว สำหรับเรื่องอิสราเอล ซามูเอลบอกเขาเลยว่าปัญหาที่เขาเองเผชิญ ความทุกข์ใจ เนื่องจากที่ถูกฟิลิสเตียข่มเหงเพราะว่าเขาเองทอดทิ้งพระเจ้า เพราะฉะนั้น ซามูเอลจึงแนะนำให้พวกเขากลับมาหาพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจ ในข้อที่สาม นะครับการกลับมาหาพระยาเวห์ นะครับด้วยสิ้นสุดใจ หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าพระเจ้า จะทรงช่วยกู้ท่านจากศัตรูเห็นไหม แก้ปัญหาได้ตรงจุด เราก็จะได้รับทำไมครับการเยียวยารักษา ใช่ไหมครับถ้าเรารู้ปัญหา และให้ยาได้อย่างถูกต้อง เขาก็จะหายนะครับ พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขากับศัตรูอิสราเอลจะต้องทำอะไรบ้าง ในที่นี้มีสามประการด้วยกันจากพระคำตอนนี้หนึ่งอิสราเอลต้องกลับใจมาหาพระยาเวห์อยู่ใน ข้อที่สามถึงข้อที่หก การกลับใจไม่ใช่เป็นแต่พูดเสียใจที่ทำผิดเท่านั้น แต่ว่าการกลับใจที่แท้จริงมีอะไรบ้างองค์ประกอบในที่นี้เนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อคิด หนึ่งจุดหนึ่ง เขาต้องทิ้ง หนึ่งจุดสอง เขาต้องปักใจ หนึ่งจุดสาม เขาต้องปฏิบัติ พระยาเวห์ หนึ่งจุดสี่ มีการประชุมอธิษฐานรื้อฟื้นการอธิษฐานชีวิตและพระวจนะของพระเจ้าใน หนึ่งจุดห้า ให้เรามาดู หนึ่งจุดหนึ่ง เขาต้องทิ้งทิ้งอะไรทิ้งบาป บางคนเสียใจ และบอกตัวเองกลับใจแต่ไม่ละทิ้งบาปนั่นไม่ใช่เป็นการกลับใจที่แท้จริง พระเจ้าพูดในที่นี้เขาต้องทิ้งพระต่างด้าวและพระ ที่เขาเอง กราบไหว้ นะครับแล้ว หนึ่งจุดสอง เขาต้องปักใจตรงต่อพระยาห์เวห์หมายถึงใจเพียงใจเดียวเท่านั้นที่ให้กับพระยาเวห์กับพระเจ้าไม่มีพระอื่นใดในใจ พระเยซูเตือนบอกอย่าเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย นะครับ หนึ่งจุดสาม กลับมาปฏิบัติพระยาเวห์เท่านั้น เพราะอิสราเอล ในเวลาขณะนั้นเริ่มอยากเขาใช้ชีวิตกลมกลืนกับคนคณาอันเขาทั้ง ปฏิบัติพระยาเวห์ด้วย ปฏิบัติพระ อัฏฐาโรธและ พระบาอัลด้วย เขาเอาทั้งสอง แต่ในที่นี้พระเจ้าบอกกับพวกเขาบอกว่าเขาเองจะต้อง เท่านั้น คนเดียวเท่านั้น เรามีพระอื่นใดไหมครับที่เราแอบ ที่ปฏิบัติรับใช้กราบไหว้นมัสการพระนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นพระพุทธรูป หรือรูปปั้น แต่เป็นสิ่งที่เราเองยกย่องสิ่งที่เราเองรัก เทิดทูน มากกว่าหรือยกขึ้นเป็นเหมือนเสมือนพระในใจของพวกเรา ใน หนึ่งจุดสี่ ครับ การอธิษฐานชีวิตการรื้อฟื้นการอธิษฐานนั้นสำคัญมาก เป็นการถึงแสดงออกถึงความสัมพันธ์ของเราเองที่มีต่อพระเจ้าซามูเอล เรียกอิสราเอลว่ามาประชุมกันแล้วก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ เรานะครับ ถ้าเรากลับใจ ถ้าเราอยากจะให้พระเจ้า นะครับช่วยกู้เราจากศัตรู ที่นำปัญหาความทุกข์ นะครับมาสู่ชีวิตหรือความล้มเหลวมาสู่ชีวิตของเรา เราเองเนี่ยต้องกลับใจ โดยทิ้งความบาป ปักใจ นะครับอยู่กับพระเจ้า ปรนนิบัติพระเจ้าองค์เดียว รื้อฟื้นชีวิตการอธิษฐานของเราและสุดท้าย หนึ่งจุดห้า พระวจนะของพระเจ้าในข้อที่หกซามูเอลก็วินิจฉัยคนอิสราเอลคือกล่าวถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า พระวจนะ พระคำที่เราจะต้องกลับมาอ่านกลับมาฟังกลับมาที่โบสถ์นะครับเพื่อเรียนรู้นะครับทั้งหมดเหล่านี้นั้นเป็นขั้นสเต็ปแรก ประการที่สองพระยาเวห์ทรงช่วยกู้อิสราเอล ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบเอ็ดและข้อที่สิบสามถ้าพูดถึงกำลังโดยวัดกันแล้ว นะครับอิสราเอลปิดประตูสู้คนฟิลิสเตียได้แล้วเหมือนอย่างช่วงที่โยชูวานำพวกอิสราเอลเข้ามา อิสราเอลไม่มีทางเลยที่จะชนะคนคานาอัน ซึ่งมีกำลังมากกว่าอาวุธมากกว่ามีรถรบมีม้ามีอะไรทั้งหมดเป็นทหารที่ชำนาญศึกกว่า นะครับ แต่เขาหมดเพราะพระเจ้ารบแทนเขาและครั้งนี้เองพระเจ้าก็ช่วยกู้เขาเห็นอย่างชัด ชัดเจนมากคือใช้ฟ้าร้อง ทำให้กองทัพของฟิลิสเตียสับสนโอลหม่าน นะครับ ถ้าเขาสูญเสียพ่ายแพ้ อย่าอิสราเอลแล้วอิสราเอลก็ไม่เพียงแต่ ถูกทำไมครับ ปลดจากการเป็น เฉลยหรือเป็นตะอำนาจภายใต้การปกครองของฟิลิสเตียแต่ยังได้สามารถคืนดินแดนกลับมา คือลุกและได้ ยึดครองดินแดนของศัตรูเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อชีวิตของเรานะครับมีชัยชนะเราก็จะได้รับการรื้อฟื้นเราจะดีขึ้นเราจะมีมากขึ้นนะครับและเราจะเติบโตขึ้นสุดท้ายอิสราเอลถวายเกียรติแด่พระยาเวห์ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงชัยชนะ มีขึ้นเราต้องตระหนัก เราต้องเจียมตัว เราต้อง ใช้ใช้คำว่า ระลึกอยู่เสมอในใจ ว่าไม่ใช่เพราะเรา แต่เป็นเพราะพระเจ้า พระองค์เท่านั้น ล้วนๆ ซามูเอล ตั้งชื่อศิลานั้นเพื่อเป็นคำระลึกถึง แต่ไม่ใช่ระลึกถึงเพื่อตัวเอง แต่ว่าระลึกถึงว่าพระยาเวห์ทรงช่วยพวกเราจน บัดนี้ พระยาเวห์ไม่เพียงแต่ช่วยอิสราเอล ในเวลาขนาดนั้น แต่ว่าพระยาเวห์ ช่วยพวกเรา ในเวลาบัดนี้หรือเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าพระองค์ ชื่อนั้นศิลานั้นคอยเตือนพวกเรา เอเบนเอเบนเอเซอร์ ก็คือพระยาเวห์ทรงช่วยพวกเรา บัดนี้หรือเวลานี้ด้วยนะครับ